ลุกมาเมื่อเจ๊า หวีเก๊าสะสาง เซาะหาสตางค์เลี้ยงตั๋วบ่กุ้ม กึ๊ดเมาอี่น้อง ใจ๋ปองแป๊บบุ๋ม ปัญหามาลุม บ่ได้ยุ่มเข้า สูดแวะเตียวก๋าย เมื่องายดักเฝ้า ในหัวใจ๋เฮาคึกคัก ต๋อนบ่ายก้ายเกิ๋น เตียวเอิ้นมาตั๊ก ซ้ำบอกบ่ฮักอ้ายจาย นึกสมน้ำหน้า บ่มีความหมาย เฮาลูกป้อจาย เข้าเปือกงอกได้ มำมึกเยียะก๋าน เยียะงานหื้อไหว มันเป๋นจาใดกำกึ๊ด หาเงินเต๊าต๋าย ง่ายดายเซาะปึ๊ด สักเมื่อสักบึดได้มา กุ้มกิ๋นพอดี บ่มีปัญหา เหลือก้าตี้นา ธนาฝากเฝ้า เซาะเมียสักคนมาบ่นแก้เหงา ยังง่อมแต่เฮาครานี้ เซาะตี้ไหนหนอ หมอเมื่อแนะจี๊ ตะวันออกดีเน่อนาย กำเดียวสายๆ ก่อนจะบอกหมอก บ่ายหน้าไปสูดสักกำลอนายเหย